そう、浮かび上がるのだ。ヒーローの大前提。自己犠牲の精神ってやつが。
My Hero, Ultra Rumble.
My Hero Ultra Rumble เปลี่ยนเสียงภาคได้ปะไหนฟังเสียงหน่อย
僕のヒーローアカデミアウルトラランブル。
เออมันต้องอย่างนี้ <laughs> ไป
もう大丈夫。
ไม่เป็นไรแล้ว ทำไมล่ะ ไม่บอก กระตุกโอ้ ว่าฉันมาแล้วยังไงเล่า
始めるぞ。
ไป tutorial ครับโอ้โห ไป ไปเลยเอาไหม
移動してみよう。
USD เบสิกมาก กด shift เพื่อ dash สุบาราชิ กระโดด
やるじゃないか。
อย่ารู้จะไหนกัน ต่อไป dodge กด control เพื่อ dodge โอเคเฮ้
素晴らしい
สุบาราชิ ไหนทำไงต่อ อ้าว กด space down โอ้ space ก็ดู space down อะ space bar ที่วอลครามเรียนรู้อย่างรวดเร็วอะฮะออกไหม อันแน่ กด C เพื่อย่อ
素晴らしい攻撃のアクションだ。
ไป กด V เพื่อ melee attack ต่อยต่อยต่อยไม่ใช่โคตรเท่
使いこなしていこう。
ต่อไปใช้ quirk ใช้อัตลักษณ์ กด อันนี้คืออะไร คลิกซ้ายคือยิง Air Force มัน Air Force นี่ แล้วก็มี skill Q เฮ้ย ท่าลูกเตะว่ะ แล้ว skill E คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวมีแซ่แล้วเหรอ ต่อไปคลิกขวาเพื่อเล็งได้ด้วยเฮ้ย เอาว่ะ งั้นมันต้องเล็งแบบเดี๋ยวลอง skill E ชาร์จกัน นี่กด E แซ่ดินดินแซ่ ไปต่อเอาไหม Special Action เหรอ กด R เพื่อแบกเพื่อน แล้วทำไมต้องเป็นคัดจังด้วย
素晴らしい。お次はアイテムだ。
ออกไปเป็น item จัดไปครับ แหมอันนี้ อ๋อ มี alpha beta แล้วก็ ไฟเดี๋ยวเอาอันนี้แกมมาป่ะ <laughs> เอาแล้วมันมี3อย่าง3 skill คลิกซ้าย QE เนอะ แล้วก็มันจะเป็น skill card กด F เพื่อใช้ หยิบมา อ๋อ แล้วก็ skill Q ของเราเป็น เลเวล2รับทราบ อันนี้อะไร level up card กด อ๋อ กด Tab เพื่อดูกระเป๋า แล้วก็กดใช้ แล้วก็เลือกได้เลย เฮ้ย ดีจัง skill 1เย้ สุดยอด
使いこなしていこう。
ต่อไปอันนี้คือยาฮิวเหรอ อุ๊ย กด2ไม่ใช้ <laughs> นึกว่า Fortnite <laughs> มีอะไร มีเกาะด้วย <laughs> Fortnite ชัดๆ ต่อไป ability เสริมเหรอ อ๋อกด1แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น อ๋อ เป็น skill เสริมจริงด้วย ในกรณีที่มันไม่ใช่ เอาเพื่อนล้ม คราวนี้หยิบเพื่อน อ๋อ <laughs> หยิบเพื่อน แค่เดินไปชนก็ได้เลยเหรอ แจ๋ว อันนี้ recover อ๋อ อันนี้ช่วยผู้คนครับ ช่วยผู้คน หน้าเด็กกูแบบ
さすがね。
โยกาตา นี่คืออะไรอ่ะ Revive Teammate Card โอ้ กดใช้ แล้วก็ปลุกกัจจังขึ้นมา ไม่ได้คัดจัง โดนบึ้มไปแล้ว
ありがとう。
เฮ้ย <laughs> คัดจังขอบคุณเหรอ ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย มาครบตี้เลย กด X เพื่อ อะไรวะ อ๋อ plus ultra เหมือนเป็นอันตีปะเนี่ย มาจัดการ ดาบิ ซึแมช กด Y เพื่ออะไรวะ อ๋อ V finishing เอ้า
とどめだとどめだ。
อ๋อต้องใช้ skill ด้วย <laughs> นึกว่ากดแค่ V โอ้มีให้เลือกว่าจะ finish ยังไงด้วย เจ๋ง ไหน V แบบ skill Q ก็เหมือนกันดีว่าอะไรวะเนี่ย โถ่ ไปสุดท้าย ชิการาคิโทมุระ ซีแมช เรียบร้อย มันคือ basic เกม Battle Royale ทั่วไปอะ นึกซะว่ามันคือ My Hero แบบ Fortnite เฮ้ย Fortnite แบบ My Hero ดิ ถ้าแปลกนะที่มากับ กัจจังเนี่ย ไปโซนนี่เลยกลางเลย น่าจะมีหลาย map นะ อันนี้เป็น USJ มาฮะ อุ้ยกล่อง มาถึงก็ได้เกาะเลย อุ้ยเกาะทอง เพื่อนไปไหนหมด <laughs> ว่ากูโกอยากเล่นน้ำเหรอ อย่ามาแย่งเพื่อน เฮ้ยอะไรอะ กล่องทองเงี้ย สุดยอด อุ้ยเออว่ะ แต่ละตัวน่าจะมี skill ไม่เหมือนกัน อาจารย์ยา <laughs> ลาลากายังปีนไม่ขึ้นเลย วิกระเป๋า โมย ทีนี้เราอัพ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ HP
心配すんな。全員セーフエリア内だ。
อ๋อวงกำลังบีบเพราะฉะนั้นต้องเข้าวง รับทราบจ้า บาคุโกะโกรธอะไรเนี่ย อุ้ยบาคุโกะถล่มร้านเขาพังหมด แต่ก็ดี เจอกล่องทองด้วย กล่องทองนี่เป็นแต่ของดี skill E นี่เหมือนจะนานสุดเลย กด G เพื่ออ๋อ อัปเกรดได้เลยโอ้ อย่างนี้นี่เอง แล้วมันปิงของให้เพื่อนไม่ได้เฮ้ยได้นี่ ไง ไม่ต้องใช้บันไดเลยอ่ะ นี่คนหรือสไปเดอร์แมน เจอศัตรูเจอศัตรู โอ้โหดู Air Force Air Force โทษทีโทษที โทษทีนะโทษทีนะเพื่อน <laughs> โทโดโรกิ ไปดิดกันเลย เฮ้ยมีออกใหม่ด้วย Level up ออกไหม ออกไหมเหรอ เนียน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  ใช้แต่ skill คลิกเนี่ยแหละ <laughs> ออกไหมล้มแล้ว นี่ละโอ้ขัดจัง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โทษทีนะครับซีแมช ไปไหนขัดจัง เอา max สุดเลยเหรอ โถ่เอ้ย นี่แล้ว ไรเดอร์คิก max สุดที่เลเวล9เกมเสร็จ อะไรมันจะ ง่ายขนาดนั้นเลยนะ อันนี้ก็ tutorial นะ ต้องลองซื้อแมสอัดหน้า มีระบบกาชาไหมเนี่ย เฮ้ยของขวัญ ครับ Open All ไม่ได้เหรออุ้ย ticket นี่ไงเคยมอ แย่ อุ้ย นี่ ได้เพียบๆเลยมีโรด้วยอ่ะ เฮ้ย ระบบกาชา เฮ้ย เดี๋ยวนะเรามี480ใช้อันนี้ครับ สุ่มหน่อยสิ ได้อะไรเชียว
やべえな。
อย่าไป
高ぶってきたぜ。
ไหนมันได้อะไรเพื่อน เดี๋ยวที่ cutscene กระชับปองเหรอ สื่อแมช เออ อุ้ย ของเพียบได้เสียง ของเดกู อันนี้อะไรอ่ะ เสื้ออ๋อ ธรรมดา อุ้ยถือกล่องทองด้วย ได้ emote เนื้อน่ารัก นี่สีทองอีกอันหนึ่ง emote เหมือนกัน <laughs> ไอ เดี๋ยวกัน เอออันนี้เท่อันนี้เท่ เฮ้ยอันนี้อะไรกล่องรุ้งเหรอ เย้ อันนี้มันหน้าตู้ไม่ใช่เหรอเพื่อน <laughs> เดี๋ยว10โรนี่คือได้เลยการันตีหรือเปล่า เดี๋ยวไอ้เสียงกระจัง โอเค เสียงแหละ เสียงพี่ปูน ซีเมนโต ไม่มีสีทองเหรอ เฮ้ยของไม้วะ สีทองได้แต่อีโมดเหรอวะ <laughs> กำลังถาม เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย อันนี้มันสีทองได้ไงวะ อี อันนี้สีทองของเด็ดสุดน่าจะนี้ yeah เป็นฮูดของดาบิ แจ๋ววะ เออเนี่ยตัวหน้าตู้เลยมองอย่างนี้เหมือนโกโจนะถ้าเปลี่ยนผมเป็นสีแบบสีขาวได้โคตรเท่ น่าจะมีให้เปลี่ยนผมเปลี่ยนทรงผมอย่างเงี้ยน่าจะเท่ดีโอ้โหเพียบเลย ยังมีคนจอดตรงกล่องด้วยไอ้พวกนี้มันร้าย การแข่งขันของพวกเรา
溶かしちまうかも。
โตเกียวชิมาซะ กูล่าก่อนเลย
ゴミがいるぜ。逃げ遅れた市民を救助した。
ช่วยคนก่อนเพื่อน เฮ้ยนั่นการ์ดใครอะ การ์ดบาคุโกด้วย
俺はこちらに向かいます。救難市民はこちらで
ไม่ทำลายบ้านทำไมวะ เพื่ออะไรวะ เพื่อหาของเหรอ โอ้อย่างนี้นี่เอง ก็ว่าอยู่ทำไมบาคุโกมันทำลายบ้าน
俺はこちらに向かいます。
อยากได้การ์ดครับอยากได้การ์ดเฮ้ยมีคนขอความช่วยเหลือวะ ในฐานะ villain
全員セーフエリアに入っています。
เฮ้ยกูช่วยแล้วอย่ามาแย่ง
大義のため。
หนีเฉยอะไรวะอุตส่าห์ช่วย ได้อะไรมา อ๋อได้การชุบ เอ๊ะดูอยู่ดู
俺の目的はこっちだ。
เอาไว้ฉันอยู่ตรงนั้นยังไงล่ะ ไปเลยสิบรรทุด ตูด เฮ้ยเสียงอยู่ใกล้ๆปีนกันอยู่ที่สูงได้เปรียบ
気が変わった。ゴミが俺の目的はこっちだ。
มาแล้วอุรารากะ
燃えろ。
เผาแผดเผาไปซะนี่นี่แล้วนี่อ่ะอุ๊ย อุ๊ย ไม่มีใครมาช่วยเลยเพื่อน นั่น
温存。
เรียบร้อย เฮ้ยน้ำแข็งมันขวางอะเพื่อน
敵を倒しました。
ขอ เอ้าทำไม finish ไม่ได้
燃えろ。
ปูนขวางทางเกิน
敵を倒しました。
อร่อย
油断はできませんが。
レベルアップだ。
level up เฮ้ย เฮ้ยช่วยดิ มาแล้วมาแล้ว
どういうつも
thank you thank you
り？力がつくな。アホが。
ไอ้โง่ ไอ้โง่ ไอ้โง่อาฮูกา
不便だ。薪となれ。
เผาป่าซะเลย ไปเลยน้อง เดี๋ยวพี่ไปช่วย
炎が。
โอ้ reload นานนาน ไม่ทันใจเลยตัวเนี้ย ทำน้องกูเหรอ
燃えろ。
นี่น้องกูยังโหด โดนอยู่โดนอยู่ไปไหนละ
上だ。
ゴミがいるぜ。燃やすか。
เดี๋ยวฮิวก่อน โอ้เลือดเราไม่ค่อยพร้อมเลย
いいね。
นี่ ฮิวยกหมู ยกหมูเว้ย แต่ของเราเป็นแบบล็อกเป้านะ
燃えろ。
โน เอาล่วงไปแล้ว
まだまだ。
พี่เองไงน้องเอา ดิสนั่นแหละ
完
เฮ้ย ตัวป๊อปปี้ ตัวกูต้องช่วยน้องดิเฮ้ย ฮะ ไอ้เพื่อนเอาหาย ดูยากนะเกมเนี่ย
不便だ。
อยู่นู่นอยู่นู่น
ゴミがいるぜ。ゴミ。俺の目的はこっちだ。
焦がすぞ。よし。炎が。
ตายล่วง ถ้ามันล็อกเป้าได้ก็สบายแหละครับ ถ้ามันล็อกเป้าได้ก็สบายแหละเพื่อน ไปไหนฮะ ตายซะ เฮ้ยมันมาช่วย โห ของดีทั้งนั้นเลย เพื่อนมันช่วยเพื่อนมันช่วย
燃えろ。
กาบีแม่งอย่างโกง
よし。
โอ้ เออว่ะลืมไปดอทได้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยพี่ที อยู่ก่อนเอ้า
準備完了。
ああ、聞こえてる。
รู้แล้วรู้แล้ว
焦がすぞ。ダセえな。燃えろ。
敵の攻撃だ。
油断したか。
เพื่อนเราอยู่ไหนวะ
セーフエリア内だ。よかった。
เนียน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  ช่วยกันช่วยกัน โอ้ เสียมันตูด อะไรอ่ะ เอา อีเพื่อนเนอะ กดไลค์เลย
ここで残りチーム半分のお知らせだ。どいつもこいつもさらに気合い入れやがれ。
มันกดดูเพื่อนไม่ได้เหรอ อ้าว <laughs> อ้าวอยู่ๆก็ค้างอ้าวอะไรวะ